จังหวัดพิจิตรแหล่งปลูกข้าวที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศนะคะที่ผ่านมาเคยมีการทำนาปรังมากถึง 800,000 ไร่แต่ว่าสถานการณ์ภัยแล้งในช่วงที่ผ่านมาก็ทำให้ได้ผลผลิตไม่ดีหรือว่าเสียหายการปลูกพืชอื่นที่ใช้น้ำน้อยแทนการทำนาปรังที่จังหวัดพิจิตรก็มีพื้นที่ต้นแบบที่ประสบความสำเร็จแล้วก็เตรียมขยายผลในพื้นที่ติดตามเรื่องนี้จากคุณโกวิทบุญธรรมค่ะ
พื้นที่นา4 ไร่ถูกปรับเปลี่ยนเป็นพื้นที่ปลูกแตงโมของเกษตรกรในตำบลภูมิอำเภอบางบุญนาคจังหวัดพิจิตร ก่อนหน้านี้เคยเป็นพื้นที่ทำนาปรังแต่สถานการณ์ภัยแล้งต่อเนื่องทำให้ไม่มีน้ำเพียงพอ การปลูกแตงโมโดยการสนับสนุนการปลูกพืชหลากหลายชนิดในฤดูทำนาปรังของเกษตรอำเภอบางมูลนาคเกษตรจังหวัดพิจิตร และกรมส่งเสริมการเกษตรช่วยให้เกษตรมีรายได้โดยไม่ต้องทำนาปรัง
ได้ดีกว่า นะครับกำไรผลกำไร ได้ดีกว่าและใช้น้ำน้อยนะครับและใช้พื้นที่ไม่เยอะนะครับ อย่างนาปังเราทำสัก20ไร่เรามาทำแตงโมหันมาทำแตงโม4ไร่5ไร่นี่คือ การที่ว่ารายได้เรา ได้มากกว่าครับ แล้วก็การใช้แรงงานน้อยกว่า นะครับต้นทุนก็น้อยกว่า นะครับที่ว่าจะไปทำนาปัง
ข้อมูลเกษตรอำเภอบางมูลนาคในพื้นที่ทำนาปรังปี 2563/2564 มีพื้นที่ 3,725 ไร่ ต้นทุนการผลิตจะอยู่ที่ 4,750 บาทต่อไร่ ใช้น้ำมากถึง 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อไร่ ขณะที่ผลผลิตข้าวจะอยู่ไม่เกิน 800 กิโลกรัมต่อไร่ โดยราคาผลผลิตจะได้เพียง 7,000 บาทต่อตัน ขณะที่แตงโมในพื้นที่ตำบลภูมิมีพื้นที่ 275 ไร่ มีเกษตรกรเข้าร่วม 27 คน ต้นทุนผลผลิตต่อไร่อาจสูงกว่า 1,200 บาท แต่การปลูกแตงโมใช้ระบบน้ำหยดสามารถลดปริมาณน้ำจากการปลูกข้าวนาปรังได้มากกว่าครึ่ง ประมาณ 650 ลูกบาศก์เมตร สร้างรายได้ให้เกษตรกรต่อไร่ 25,000 ถึง 30,000 บาทต่อไร่
เป็นข้อมูลพื้นฐาน แล้วก็จะเอาข้อมูลตรงนี้ ไปแจ้งให้พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ชุมชนว่าพื้นที่ของเราสามารถปลูกพืชชนิดนี้ได้นะ แต่ท่านต้องมีน้ำบ้างนะครับ ไม่ได้ใช้น้ำเยอะเหมือนกับข้าวนาปังนะครับ แล้วก็พอหลังจากนั้นปุ๊บพอเกษตรกรเลือกชนิดสินค้าแล้วเนี่ยเราก็จะมีการถ่ายทอดความรู้ในพืชชนิดนั้นๆ โดยใช้หลักการหลักก็คือใช้พี่สอนน้อง คนที่เคยทำอยู่ก่อน มีความเชี่ยวชาญก็มาสอน เสร็จแล้วก็จะมีนักวิชาการ ของสำนักงานเกษตรอำเภอสำนักงานเกษตรจังหวัด และ กรมวิชาการเกษตรเข้าไปเพิ่มเติมในส่วนที่ยังขาด
นอกจากนี้เกษตรจังหวัดพิจิตรยังมีการส่งเสริมด้านการตลาดให้มีการเจรจาต่อรองสินค้าล่วงหน้าซึ่งลดความเสี่ยงของสินค้าล้นตลาด โดยมีผู้มารับซื้อแตงโมที่หน้าสวน จังหวัดพิจิตรมีพื้นที่ทำนา 1,800,000 ไร่ ข้าวนาปรังเคยสูงถึง 800,000 ไร่ แต่สถานการณ์ภัยแล้งในช่วงปีที่ผ่านมาทำให้เกษตรกรเริ่มปรับตัว ปรับพื้นที่ทำนาปรังหันมาปลูกพืชชนิดอื่นที่ใช้น้ำน้อย และทำให้เกษตรกรมีรายได้ตลอดทั้งปี